รู้งานนะครับ
อ่า
เพราะว่าตัวนี้มันแบบพาราดีจริงๆ
ใช
แล้วก็ถ้าไปอยู่ในช็อปเนี่ยบอกเลยว่าพารานี้ไม่มีแน่นอนแล้วรับประกันเลยนะของเราเป็นของแท้ 100% นะครับ
่ ไม่มีแน่นอนครับ ใช่ เอกสารครบทุกอย่างครับเช็คได้ครับผม
เอกสารครบทุกอย่างเลย เอาไปเลยครับ890พอ
ดูแขนดูแขน
ให้ส่งฟรีด้วยตัวนี้ให้ส่งฟรีด้วยนะครับ
ดูแขนดูแขน เท่มาก
ถือว่าขอคนที่อยากได้จริงๆแล้วกัน
ใช่
ตัวนี้สวยมาก
อ่ะ สวยจริงเนี่ยผมแนะนำสุดๆเลยนี้
แต่ถ้าไม่มีเป็นไรนะครับ เพราะตัวนี้มันต้องพารานี้จริงๆพี่
อ่า ใช
เพราะว่ามันแบบต้นทุนมามันสูงมากๆ
่ อ่า
คือมันแบบ
ไป ตัวต่อไปเพื่อไม่เป็นการ
มีไหมเผื่อมีคนอยากได้นะครับ
อ่า
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรพี่แทนเดี๋ยวไปตัวต่อไปเลย
นี่
คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม
ตัวนี้ต้องเก็บนะครับเพราะ อะไรนะครับ มาสักนิดหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้แล้วกันพี่
ไปเลยซิปหน้าครับเอาไป
ตัวซิปหน้าผ้าวอร์มนะครับ
ขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ สาธุสาธุสาธุมา ชึบตัวนี้ตัวใหม่นะทุกคนเป็นของนกนะพี่ อุ้ย
โอ้สวย
มีแถบข้างล่างด้วย
สวยมาก
ตัวนี้เป็นของนกนะครับ ของนกนกที่แปลว่าไนกี้นั่นเอง ตัวนี้ไซส์ M นะครับ สวยมาก
46 ยาว28ครับแล้วซิปหน้าคือซิปหน้าคือพาราแบบ
46 ยาว 28 นะครับทุกคน
หายากมาก
หายากมาก อุ้ย ดูดิ
สวยอ่ะ
โอ้โห ใหม่มาก
สวยจึ้ง
ตัวนี้ไซส์ M นะครับ
อันนี้ที่กูรับแล้วกูปิดเลยนะ
โอ้ยสวยมาก ตัวนี้ใครรับนะครับ อุ้ยแทนสวยอ่ะ
สวยสวยนี่สวยมาก
อ้าวผ่านมาแล้วเหรอ
ฮะ
อ้าวผ่านอีกแล้วเหรอ
อุ้ยพี่เดือน อ้าวอะไรอ่ะ โอ้ยกดผิดพี่กดผิด กดออกให้ผมหน่อยนะ อย่าตอบรับนะพี่กดผิด ตัวนี้ใครรับนะครับพี่เอาไปเลยครับ690พี่ตัวนี้ไซส์ M นะครับ เป็นของนกนะครับ
อันนี้เคลียร์แล้วพี่เดือน
ของนกตัวนี้ไซส์
ใช่ไหมตัวที่ให้
M นะครับซิปหน้าแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่ซิปหน้าแบบนี้นะครับ
นี่น้อยจัง
อ่าครับ
นี่
พี่ปลาย
ซิปหน้าเรามีแถบด้วยนะทุกคนสวยมาก
อ่า
ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้เอาไปเลยครับ690ครับ
พี่ปลายพี่ เค
ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ 690นะครับ
เคลียร์
ใหม่มากนะครับ เป็นของนกด้วยซิปหน้าด้วยนะครับ
ไอ้ ชัวร์เลย
ใครรับพิมพ์รับ ตามด้วยชื่อเล่นไปเลยครับ เอาไปเลยครับ690พี่
สวยสวยมากแล้วซิปหน้าทุกคน
สวยมากครับ
ซิปหน้าซิป
ผ้า
ผม
หน้าสวยมาก
วอร์มใส่สบายมากสีกลมครับแล้วผมชอบพวกเนี้ยคือใหม่มากเนี่ย
มันใหม่มากจริงพี่ดูนะ มันใหม่มาก
สวยจึ้ง
สวยนะ
ที่
เอาไปเลย690พี่ รับประกันนะครับ แท้ 100% นะครับเรามีแถบตรงนี้ด้วยสวยมาก
เราไปนี่ก่อนใช่ไหมไม่ต้องยังไม่ต้องตอบก็ได้
ตอบเลย
ไม่นั่นแหละก็คือก็ไว้อยู่
จึ้งมากมดบอกว่าจึ้งมากเลยนะครับ
ยังไม่ต้องส่งตอบในแชทได้ก่อน
รับพิมพ์รับมาเลยนะทุกคน อันนี้ผมขอนิดนึงนะ ตัวนี้มันแบบแอบมีราคานิดนึง
สวยมาก ใช่ คือมันสวยทุกคน
69
อยากได้แบบไหนใส่ไหนคอมเมนต์ได้คนวันนี้พร้อม enjoy ตลอดขอแบบคอมเมนต์พูดคุยกันได้สนุกสนุกดีกว่า
จัดไปครับผม
ไม่เงียบกันดีกว่าเนี่ย
เหลือกี่ตัวพี่แทนอีก5ตัวเหรอ
ครับผม สวยจึ้ง
สวยมากตัวนี้เอาไป690เลยส่งฟรีอ่ะให้ส่งฟรีอ่ะ
690 เดี๋ยว
เปิดรองเท้าเลยประกรณ์เอาเสื้อก่อนดีกว่าทุกคนเอาเสื้อก่อนเพราะรองเท้าแบบ
ตัวนี้โคตรเท่นะ
ตัวนี้สวยมากจริงนะ
ใช่
มดใส่ได้ไหมอ่ะมดลองใส่ดูซิมดลองดู
เราให้น้องโมลองใส่ดู
โอ้โหแม่แป้งจะเหมาเลยเหรอวันนี้
โอ้ไม่แป้ง
โอ้อ่ะมดลองดูซิ มดใส่ในไลฟ์เลย
รับแม่ละอ
โอ้
เอา
ย
โอ้โหกระดิ่งของใครไหนโอ้โห
กระดิ่งมาแล้วคร
โอเคขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บมาใส่มาใส่เลยมาใส่เลยมดใส่เลย
อ่ะ ถ้าใครเป็นผู้หญิง นี่และเหมาะกับน้ำมดในการขาย
ใส่ซิปด้วยมดใส่ซิปด้วยแล้วมดก็ไปยืนข้างหลังหน่อยให้มันเห็นนะ โอเค
สีแดงเอ็มมีไหมครับพี่แซน
อะไรนะครับ
เดี๋ยวหาให้นะครับสีแดง M นะครับ
สีแดงเอ็มใช่ไหมครับ
พี่ฟอร์ดพาราตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ฟอร์ด
ตัวนี้690นะครับตัวนี้ 690แล้วถืออันนี้ด้วยนะ
690
ก่อนไปสีแดงขอเป็นสีชมพูก่อนครับต่อไป
ตัวนี้นะมด ไปอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวเขาจะเขียนว่าพี่ละออใช่ไหมครับ
นี
ใช่ครับผมพี่ละออแม่ละออนะครับผม
่ อย่างสวยครับ
อ่ะบอกแม่ทำไงต่อ
อ่ะ
แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่ง
แคปคนหนึ่ง
แถมแล้วกดหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
นี
โอเคสุดยอด
่เดี๋ยวดู เลขหนึ่งก่อนคือยังคือยัง
ดู ขึ้นยัง
ถ้ามีเลขหนึ่งขึ้นแล้วก็โอเค
คือยัง
ให้พี่ละออเห็นด้วย ให้เห็นเสื้อด้วยให้เห็นเสื้อด้วย
โอเค นั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คือยัง อ่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่า
ขอบคุณค่ะ
ค่าด้วย
ด้วย
ค่ะ
โอเคสุดยอด
เก่งมากเก่งมาก ไป
ไม่มีสีแดงแต่มีสี
ไม่มีสีแดงแต่มีสีชมพูมดถอดเร็วๆฮะโอเคเดี๋ยวจะให้มดขายอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ค่าแรงเลยพรุ่งนี้100พอไหม
ไซส์ S นะ 4427 4427 นี่ตัวนี้ ไอขนมปังก้อนสองก้อน
พอ ได้100นะแต่ก่อน100เยอะขอบคุณมากครับพี่ละออ
น้องมดครับ เขียนแล้ว
มดเขียนละมดเขียนแล้วส่งไปให้แทนฝั่งนู้น
ไม่เขียนเหรอ ครับ
ส่งให้พี่แทนต้องเรียกพี่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว
จะเรียก
มา
ให้กินอาหารจากท้องฟ้าเลย
อาหารอะไรวะ
อะไรวะ
ไข่ดาว
โว้ย น้องมดลองขายดูอุ้ยตัวนี้สวยใหม่มาก
อันนี้สวยน่ารัก
อันนี้น่ารัก
ไซส์ S ครับ
เป็นของพม
มากทุกคน
พมไซส์อะไรนะ
S
ไหนเขาดู
4427มันเป็น L เด็ก
อ๋อมันเป็น L เด็กตัวนี้ไซส์ S M S S M
4427ครับ
ของพมลองขายดู
อันนี้เป็นไซส์ S M นะคะของพมคนตัวเล็กใส่แล้วแบบน่ารักมาก
ลองใส่ดูลองใส่ดู ตัวนี้เอาไปเท่าไหร่เอาไปเท่าไหร่ดีพี่แทน
ชอบชอบชอบ เอาเบาๆพอครับ
เท่าไหร่ดี
50
490พอเอาไป490พอตัวนี้สวย
ดูนางแบบสูงเท่าไหร่นะครับ
หวานลื่นชื่นใจแน่นอนครับผมตัวนี้
สูง 162 นะคะทุกคน
สูง162
น่ารัก
อาจจะเขินกล้องนะทุกคน
พี่ปิ๊กรับ พี่ปิ๊กรับครับ
ฮะ จริงเหรอ
โอ้
โอ้ยสวยมาก
ยน่ารักมาก
มดมันต้องเหยียบลงนิดนึง
เอาทำยังไงมดทำยังไงทำยังไง
อันนี้ อ่ะพี่ฟอร์ดเคลียร์หน้าจอหน่อย
กระดิ่งกระดิ่งเลยกระดิ่ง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 นี่
แม่แป้งไม่ทันนะครับแม่แป้งไม่ทันนะครับผม
โอ้ยสวยว่ะตัวนี้สวยว่ะ
สวยสวยนี่ทุกคน
แม่แป้งไม่ทันนะครับผม
แค
ให้
ได้เป็นพี่
ปแล้วกดหนึ่งเลย
ของพี่
ปิ๊กแทนนะครับ
นะคะ
ให้เห็นเสื้อด้วยมดให้เห็นเสื้อด้วย พี่แทนให้น้องมดขายหน่อยเร็ว
มาครับมีรันยาวๆดีกว่า
เอามาอีก ไปมด เดี๋ยวอย่าเพิ่งแคปยางต้องรอดูก่อน
กดหนึ่งแล้ว
เอาขอบคุณ
เอาขอบคุณค่ะพอกดหนึ่งมาขอบคุณค่ะอย่างนี้ด้วย รอก่อนยืนตรงนั้นแหละไม่ต้องมา เดี๋ยวรอก่อน
สงสัยค่าตัวต้องแพงละต้องขึ้นละ
สงสัยต้องเพิ่มค่าตัวแล้วพี่อะไรนะเมื่อกี้พี่อะไรนะ
แทน ตัวนี้
พี่อะไรนะ มด
เขีย
พี่ปิ๊กเหรอ
นต่อเลย
พี่ปิ๊ก
ใช่ไหม
ไม่นั่นแหละเป็น
ไม่เขียนให้
เก่งมากมด
ให้พี่ตั๊ก
พี่ปิ๊กเท่าไหร่นะ
บวกค่าส่งด้วยไหม
ฮะ
490หรือเปล่า
ใช่
ก็เป็นโอเค
มดต้องพูดเป็น490อย่างนี้นะ
490
ใช่ รอก่อน
แม่ค้ามือใหม่ครับตอนนี้
เดี๋ยวจะเห็นบ่อยๆแล้วครับเพราะน้องมาเรียนพิเศษทุกอาทิตย์ครับไปนอกจอก่อนไป
มาฝึกงานพิเศษด้วย
ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้น้องมดขายไปอีก5ตัวไปจะได้ให้เลย 500 พรุ่งนี้จบๆให้ค่าคอมตัวละ100พอ
นี่เป็น ไซส์
ตรงนี้มีอีกไหมมีไหม
มีครับมีครับมี
นี่ขามาแล้
มดถอดแล้วก็ส่ง
ว
ขอแค่บอกทางเรามาครับเดี๋ยวจะจัดให้งามๆเลยครับ
ไปทางนู้นเลย เพราะว่ากว่าแม่ค้าจะมานะครับ
ตัวแร
ปกติเขาจะอ่านหนังสือเนาะทุกคน
ตัวแรตัวแร
แต่ว่าวันนี้ใช้งานหน่อยมาขายอีกตัวหนึ่งเหมือนเดิมเลยมด
ใส่เท่ากันเลยครับผม
ใช้เท่ากันเลย
ใช่เหมือนเมื่อกี้
S M S M
ใช่ S M นะคะของพมนะคะ
4427ครับอุปกรณ์ครบบิ๊กโลโก้
มีนกไหมเดี๋ยวผมมาให้
มีแน่นอนครับผม
ตัวนี้เดี๋ยวมดใส่เลยมดต้องใส่ดูเลยเขาจะได้รู้ว่าแบบเสื้อใส่ไปแล้วทรงมันจะเป็นยังไง
ใส่ทั้งหมดรันระยะเลย
ได้
นะครับกันเลย
ขายได้5ตัวเดี๋ยวให้เลย500อ้าวได้2ตัวแล้ว
มีค่าคอมด้วย
ให้ค่าแรงเลย เอ้ยอุ้ยใหม่มากนะทุกคน
นี่อุ้ย ใหม่มากทุกคน
ตัวนี้นะครับเอาไปเลยเหมือนเดิมเลย490นะครับ
490เรื่องเงียบครับ
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นไม่ต้องพูดเองรับพิมพ์รับตามด้วย
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นนะคะ
490นะคะ สวยมากอุ้ยแม่แป้งบอกว่าให้น้องมด
ขอบคุณค่ะ
กระดิ่ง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 
กระดิ่งกระดิ่ง
นี
มดเก่งมากถือนี้ด้วยบอกแม่แป้งไปบ้านนี้เลยนะค
่
แม่แป้งไปบ้านนี้เลยนะคะ
ะ อุ้ยมดเก่งมากแต่ตัวต้องใส่
ราคาเท่าไหร่นะครับน้องมด
490
ต้องจำด้วย
โอเ
490
ต้องแบบ
ค
จำให้ได้ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เอง
พี่แทนขอแนะนำว่าให้เพิ่มเสียงในการพูดหน่อยครับมาเสียงเราไปเพิ่มเสียงหน่อย
เพิ่มเสียงนิดนึง เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว กล้าแสดงออกไปเลย
อันนี้เกม
คู่แฝดพี่ฟอร์ดแน่เลยไม่ใช่ครับน้องสาวโอเคขอบคุณแม่แป้งเลย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไม่ ก็
ไป
ตัวนี้ไง
น่ารักน้องมดได้3ตัวแล้วนะครับตอนนี้น้องมดขาดเป้าอีก2ตัวนะครับทุกคน
อ่า โอ้มีค่าแรงนะครับน้องมดครับ
มีค่าแรงนะครับไม่มาขายก็ให้ค่าแรงนะครับขอเลยอันนี้เนาะโหได้หลายตัวแล้วเนี่ย4ตัวแล้วมั้ง3หรือ4ตัว
3 4 3แล้ว 3 แล้ว
3 ตัว 3ตัว อ่ะเดี๋ยวให้น้องมดขายอีก2ตัวพอแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงแล้ว
ครับผมได้ครับ
เนาะ เพราะเดี๋ยวให้มดไปนอนละ
ขอบคุณสำหรับทุกยอดที่โอนเข้ามานะครับผมขอบคุณคร
อาบน้ำนอน มดมา ตัวนี้เป็นขอังนกของแท้
บ
100%
ไซส์ CC 27ครับผม
ไซส์ ML
SM ตัวนี้ครับผมนี่
SM เหมือนเดิมเลย SM เหมือนเดิมเลย
อันนี้ใช้ SM เหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่า
เออ
เป็นของนก
เออ
สีขาวดำแบบนี้ทุกคน
เอ
นี
สวย
อ่
สองสีเขาเรียกว่าอะไรทูเลย
two
เดี๋ยวอะทัวร์อะไรสองสีเขาเรียกว่าทัวร์อะไร
two in one
ทูโทน
สุดยอดสุดยอดโอ้ เก่งจริงเลยนะเนี่ยโอ้ไม่แปลกใจว่าเป็นน้องมาก่อนเนี่ย โอ้
เกือบไปไม่รอดแล้วนะเกือบไปไม่รอดแล้ว อ่ะมีความเป็นมิตรอย่าเผลอพูดนะ ใครนี่ อ๋อ พี่นิก ตัวนี้เป็นของ
อ๋อ
เป็นของนกนะครับตัวนี้เป็นของนก
นี่ CC 27ครับน่ารักมาก
อุ้ยพี่นกรับ
โอ้
เอ้
ย
ยกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
เฮ้ยกระดิ่ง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 
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยมดอันนี้ด้วยแล้วก็บอกให้พี่นกนะครับแคปแล้วก็ส่งไปบ้านนี้นะบ้านเขียว
นี่
พาราเท่าไหร่ครับ
พี่นกแคปแล้วก็ส่งไป
490
อุ้ยจริงเหรอตัวนี้ขาย400อุ้ยถูกมาก
นี้นะคะ
ครับถูกมากอันนี้คือว่า ของขวัญ
ถ้ากดหนึ่งมาแล้วมดเตรียมบอกด้วยนะ
เริ่มสนุกละเริ่มมันละ
มายังเอ่ย
กดหนึ่งแล้ว
มาแล้วโอเคขอบคุณมากครับพี่นก
ขอบคุณค่ะ
ใครไม่ทันตัวเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับผม
นี่ มดอย่าทิ้งไลท์ให้มันนี่นะไปเปลี่ยนชุดก่อนไป
ให้น้องมดพักเบรกก่อนไหม
ให้มดอีกตัวหนึ่งให้มดอีกตัวหนึ่งให้มดอีกตัวหนึ่งหาตัวเล็กมาให้น้องมดก่อนอีกตัวหนึ่งให้มดจะให้มันแบบนะ
ไอ้ตัวหนึ่งได้
ให้มดไปอาบน้ำมีเล็กกว่านี้ไหม อยากได้หลายตัวแล้วเก่งมากเอ้ยน่ารักมากขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนที่อุดหนุนพวกเราสองพี่น้องนะครับเดี๋ยวอนาคตผมจะต้องแบบ เป็น กิจการคู่แน่นอน
มินิมอลไหมมินิมอลไหม
เผื่อน้องมดเป็นหมอนะครับแล้ว ได้มันมีเล็กกว่านี้ไหมมีเล็กกว่านี้ไหม
มินิมอล ไม่มีแล้ว
จริงเหรอ
อ่า น่าจะสุดทางละ
มดให้พี่ปาล์มเลย
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนหาก่อน
หาก่อนเดี๋ยวให้น้องมดขายเอามาขั้นก่อนตัวหนึ่งก็ได้เดี๋ยวข้าขอขั้นก่อนตัวหนึ่ง
เอา ตัว อ่า
นี่ตัวนี้แล้วกันนี่ ทุกคนขอเป็นตัวนี้แล้วกันตัวนี้นะ อุ้ยสวยนะเป็นของนกเหมือนกันนะครับพี่ของนกนะใหม่มากให้ดูก่อนว่าใหม่มากจริง
<laughs> ถอดเสื้อเลยแพ้แล้ว
ฮะ
เอาจริงอ่ะพี่โอ้ผมไม่ได้ดูเนี่ยมัวแต่ขายของกันน่ะ
อะไร ถอดเสื้ออะไรแพ้แล้วอะไร
พีซั่นไง
ฮะ
ริเวอร์ไง
อ๋ออุ้ย อะไรเนี่ย
เอ้ครึ่งแรกเห็นเสมอเขาอยู่ดีๆเลย
ทุกคนตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับทุกคนตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับแต่ว่าสวยมาก สวยมากสวยมาก
46 ยาว27
ตัวนี้ใครรับนะครับเอาไป490พอได้ไหม
โอ้ได้คุ้มมากราคานี้ผมรีบรับเลย
ของนก
big logo ครับใหม่กริบ
โอ้ยริเวอร์24ไม่เอาไม่ดูเลยนะว่าจะขายของ
big logo ครับราคานี้คุ้มมาก48 29ครับทุกคน
เอาไป490พี่คุ้มมากเลยนะ
โอ้โหราคานี้สุดๆราคา
โอ้ยสวยว่ะ
big logo ครับทุกคน
โอ้ยตัวนี้เหมือนเคยตัวที่มีแล้วตัวหนึ่งปะวะเคยใส่ไปกทมตอนหนึ่ง
อันนั้นมันสีกลมหรือเปล่า
แต่สีนี้แหละแบบนี้เลยลายนี้เลยเอาไป 490พอ
big logo ครับ ครับทุกคนสวยมาก big logo นะ
เอาไป 490พอทุกคนคุ้มนะ
big logo จริงๆสุดครับ
คุ้มมาก
ถามจริง
ตัวนี้สุดๆ 48 29ครับ
โอ้โห ยี่
แบบนี้เลย
จัดไปครับผมพิมพ์ชื่อตามมาด้วยราคาได้เลยนะครับ
เอาไป490รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นมาเลยไลฟ์นานยังคะไม่แจ้งเตือนเลยประมาณ
สวยๆ ร้อนๆเลยครับพี่
เกือบชั่วโมงแล้วอะครับ
ได้สักพักแล้วครับ
อะไรนะสักพักแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไลฟ์ถึงแค่3 ทุ่มพอครับ3 ทุ่มพอวันละ2 ชั่วโมงพอ
แท้ๆเลยครับพี่ตัวนี้สวยๆเลยครับผม
แท้ 100% นะครับ
big logo นะทุกคน
ใช่ครับสี เทาสวยๆแบบนี้เลยครับ
Big Logo Big Logo เอาไปเลยพี่490พอรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับ ขึ้นไหม ขึ้นไหม
ฮะ
ขึ้นอยู่ใช่ไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น
รับครับแม่น้อยโอ้
โอ้
โอเค ขอบคุณครับแม่น้อย
ยขอบคุณครับ
ย
แม่น้อยแม่น้อยเดี๋ยวแคปกด1เลยนะครับ
นี่ โยนลูกพัน
พาราเท่าไหร่นะพาราเท่าไหร่นะ
490 พี่ปาล์มถูกมาก
โอ้โหคุ้มมากคุ้มสุดๆร้านนี้
โอ้ย
ทุกคนคิดว่าผมควรไปเดทที่ไหนดีขอถามก่อนเพราะว่าวันที่9ผมจะขึ้นไปกทมแล้ว แต่ว่าจะต้องไหว้แม่ไหว้ให้เสร็จก่อนเพราะว่าวันแม่น่าจะไม่ได้อยู่บ้านเหมือนปีที่แล้วเลย ควรไปที่ไหนดีครับ ผมอยากโอ้ยขอบคุณครับแม่น้อยที่น่านเขาแบบเป็นไงบ้างครับดีขึ้นหรือยังเอ่ย ทุกคนน่านดีขึ้นหรือยังครับแบบตอนนี้
คนบอก
แข่งกับคุณแพรรี่เลยเที่ยงคืนอ๋อพี่จะไลฟ์พี่แพรรี่จะไลฟ์เที่ยงคืนเหรอ ล่องเรือที่ไหนดีครับอามดติดยัง
ร่องเรือมา
หารัก โอ้เพี้ยนเลย
เอิงเอิงเอิงเอย
หารัก
รวยหรือจน
สักคน น้ำท่วมอยู่อะแล้วมันทุกคนคิดว่าจะหายทันไหมครับ กูชอบเพลงนี้มาก
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยด้วยครับช่วงนี้หลายเหตุการณ์เลยนะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้จะไปอันนี้อยู่ไปบริจาคของอยู่
ใช่ใช่
ใช่ผมฝากด้วยครับใครมีอะไรก็ช่วยเหลือนะครับ
ใช่แต่ว่าเห็นข่าวบอกว่าเขามาพักที่หน้าโรงเรียนเยอะเลยเหมือนแบบมาแบบเยอะแล้วทีนี้เหมือนแบบข้าวอะไรไม่พออะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
อันนี้ก็แม่แบบว่าครอบครัวเพื่อนเราหลายคนเลยย้ายมาใช่
ใช่ไหม เนี่ยไปอยู่ที่หน้า
ใช่
ประทีปแล้วเอ็กก็ย้ายแล้วนะเอ็
โรงเรียนอ่ะ อ้าวเหรอ
กก็เข้ามาบางคนใช้อะไรเงี้ยแล้ว
โห
หรือบางคนเขามีแบบญาติพี่น้องที่อื่นเขา
สวย สวยๆสักตัวฟอร์ดอามดมา
มางานปักงานปัก
มา เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกัน
จัดไปครับพี่
46 ยาว 26 ทรงขอบผู้หญิงนี้น่ารักมาก
ของฟิลล่าของฟิลล่าตัวนี้
งานปักแล้วก็งานปักและสีขาวด้วย
ฟอลอ
ของฟอลอ
ของฟอลอ
นี่
skill เริ่มมา
พูดเลยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
วาจาเริ่มคล่องแล้วเนี่ย
เตรียมกระดิ่งเลยครับ
ตัวนี้ไซส์อะไร
46 ยาว 25 ครับ M ครับแนะนำ ML ใส่ได้เป็นทรงขอบนะทุกคนทรงขอบผู้หญิงน่ารักมากแล้วฟิลล่างานปักครับไม่ลอกไม่ถลอกแน่นอนนี่มีสีข้างๆด้วย
L อ่ะประมาณ L
นี
สวย่มากทุกคนสีขาว
นี่น่ารักมากโอ้โหน่ารักเปลี่ยนน่ารักดิ
แม่ผ่านตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้แม่ผ่านก่อนขอสวยๆสักตัวหนึ่งแม่แป้งอยากได้
เดี๋ยว
มดยืนก่อนเผื่อมีคนอยากได้ตัวนี้เอาไปเลยครับ490นะทุกคน
490 ครับพี่น่ารักมากสีขาวนะ
490นะ490นะ เลือกเขาไม่ได้คิดอะไรที่ลึกซึ้งมากมายขนาดนั้น ตัวนี้ก็ได้นี่ตรงไหน มดพูดเลยพูดเลยอยากเป็นของฟิลล่าอะไรเงี้ย
ไม่รู้ไซส์ไง
มดต้องขายให้ได้ตัวอีกตัวหนึ่งนะตัวสุดท้าย
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมดด้วยนะครับ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายน้องมดต้องขายให้ได้
อีกตัวสุดท้ายแล้วทุกคน
หรือว่าจะนู่น
ตัวนู้นก็ได้มดหนุนตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่ามด
นี่ถอด
มดไปถอดไป
ใครรับสนใจ490นะครับ
ใครรับตัวนี้สน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมดออกหน่อยพี่โต้ดูแชทพี่โต้หน่อยเร็วน้องนี่แล้วอ่านแชทพี่โต้แล้วอ่านแชทพี่โต้หน่อยพี่โต้ว่าไง
เอาจะ
อะไรพี่โตบอกว่าอะไรนะ
พี่โต้บอกว่าพี่โต้เอาครับ
นี่
อ๋อ
นี่เอายังไงต่อยังไงต่อ
ยังไงต่อยังไงต่อ
เอาเร็วแม่ค้าแม่ค้าเร็ว
กระดิ่งหาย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 
กระดิ่งหายกระดิ่งอยู่ไหนนู่นนู่น
นี่
โอเค
พี่โตแคปให้พี่โตแคปก่อน
พี่เจ้าแคปเลยนะคะ
แล้วทำไงต่อแคปแล้ว
แคปแล้วก็
กดหนึ่
กดหนึ่
ง
โอเค
ง
ใช้แรงงานเด็ก
ขอบคุณครับพี่โต้
ขอบคุณค่ะ
โอเคครบแล้วได้ค่าแรงแล้ว แต่หักเหลือ300ได้ไหม
ได้
ว่าเลี้ยงข้าวด้วย ไป ทุกคนมาเดี๋ยวเริ่มขออีก4ตัวก่อนลงไลฟ์แล้วกันวันนี้ มดไปพักไปเดี๋ยวให้พักเลยพอแล้ว
โมดพักก่อนครับ
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องต้องไปเรียนพิเศษนะครับเดี๋ยวให้มดพักไปอาบน้ำอาบอะไรก่อน
ได้ครับ
แล้วก็กลับไปหายายพรุ่งนี้นะครับหลังจากเรียนพิเศษเสร็จนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยดีกว่ามา
จัดไป
พี่ฟอร์ดจะสู้น้องมดได้ไหมครับ
งานหนักแล้ว
รอดูพี่ฟอร์ดสู้น้องมดได้ไหมครับ
ใช่ตรงนี้
นี่
ไป ตัวนี้นะครับทุกคน
โหสวยอ่ะ
สวยมากเลย
แล้วใหม่
ของอันนี้เป็นของพมนะทุกคนเป็นของพม
ซิปหน้าด้วยทุกคน
ซิปหน้านะครับตัวนี้ไซส์ L นะครับตัวนี้เป็นของพมไซส์ L นะครับซิปหน้าด้วยนะครับแบบนี้เลยนะ
ใหม่อ่ะใหม่
อุ้ยใหม่ใหม่มาก
ใหม่มาก รถจึ้งอ่ะ
สีหวานหวาน L มีไหม
สีหวานหวาน L
สีหวานหวาน L เดี๋ยวผมหาให้นะอ่ะตัวนี้พี่อุ้ยสวยมาก
อู้เท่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 
อ่ะปกติเราจะขาย690นะพี่อ่ะแต่ถ้า2ตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับ1000
โอ้โห
1,000ถ้วนเลย 2ตัวนี้เอาไปเลยครับ 1000คุ้ม
พี่คุ้มมาก
จัดไปครับพี่
มากๆอ่ะให้ 2ตัวเลยนะครับตัวนี้ก็
สวยจึ้ง
L M L ครับตัวนี้ก็ L
เออ
2ตัวไปเลยครับ1000 พี่รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยบอกเลยว่าคุ้มมากนะ
โอ้
จัดไปครับพี่ช
ตัวนี้ใหม่มากเลยนะครับนี่
งานปัก center กลางนะทุกคนนะสวย
าย
ใหม่มากเป็นซิปหน้าด้วยแบบนี้
มาก
นี่เห็นไหมครับซิปของพมเหมือนกันนะครับ อ่ะรับให้หน่อยดีกว่าเอ้ย
เอาจะมา
พี่โอครับโอ้โห
โอ้
ขอบคุณครับ อุ้ยพี่โอรับ2ตัวไปเลยพี่แทน
โอ้พี่โอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่โอขอบคุณครับอุ้ยพี่โอเหมือนจะได้ไปตัวหนึ่งด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยขอบคุณครับพี่โอลูกค้าใหม่แน่เลยผมเพิ่งเคยเห็นพี่โอ พี่โอทักมาไหม พี่ปาพี่โอทักมาไหม
ยัง
เดี๋ยวนะ พี่โอครับพี่โอเดี๋ยวพี่โอ แคปแล้วส่งไปในนี้เลยนะครับในแอปเขียวนะครับพี่โอ
นี
แล้วก็อย่าลืมแคปกดหนึ่งเรียบร้อยขอบคุณมากครับพี่โออย่าลืมทักัไปบ้านเขียวนะเดี๋ยวเพื่อนผมแอดมินผมรอตอบอยู่นะครับ
่ เรียบร้อยคร บ อ่า อ่ะ
พี่โอ
ถามหาหวานหวานไหม
ขอไปอีก2ตัวสุดท้ายก่อนลงไลฟ์วันนี้นะครับ
ตัวแรกโยนแล้วโอเคครับผม
โอเคขอบคุณมากครับไอแทนนี่มึงใส่ลายพี่โอแล้วนี่
ตัวนี้ ตัวนี้หวานพอไหมครับ
หวานพอ
อ่า
แต่ว่ามีลูกเล่นมี detail
ใช่แล้วสีอะไรสีคร
สีครีม
ีมแล้วงานปักด้วย
มา
สวยจึ้ง
อันนี้ของพี่โอแทนฝั่งนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเขียน สวยจึ้ง
ทุกคน เอาอันนี้มันมาแบบนี้เลยอุ้ย ตกใจหมด ตกใจเบิดเลย หนู2ชั้นด้วย โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมขออีก5ตัวเอ้ยอีก3ตัวพอเพราะว่ามันเตือนละ
อ่าโอเคครับ
ทุกคนตัวนี้นะครับใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นนะครับเป็นของอรดอนะครับตัวนี้เป็นของไซส์
ตัวนี้
L นะ
สีครีมนะทุกคน รับได้รับนะผมแนะนำสุด
สีครีมตัวนี้เป็นแบบ detail ของเขานะทุกคนเขาเป็นสกรีนมาแบบนี้เลยนะครับไม่ได้พ่นสีนะเป็นสกรีนนะครับให้ดูแบ่บใกล้ๆนะครับนี่แบบนี้นะครับ
ๆใช แล้วปัก
แบบนี้เลย detail เขาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นอรดอนะครับตัวนี้เป็นตัว A นะใครรับตัวนี้นะครับเอาไปเลยนะครับ590 พอ
โอ้โหทุกคนสุดๆพลานี้ผมบอกเลยรีบรีบเลยผมบอกเลยสุดๆสุดทาง
590 ค่าส่งเท่าไหร่ครับ
ค่าส่ง29มาเหมาครับ
29ครับเอาไปเลยครับ29 2900ไม่ใช่
โอ้โหน่ารักอ่ะตัวนี้ XL ครับ XL L L ใส่สวยถ้า L เป็น oversize ได้ใช่
XL ครับ XL ตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับ590พอ
590 สวยมาก
มี NB ไหม NB ไม่มีเลยครับ
NB ไม่มีครับ NB
นบล ใครรับตัวนี้เอาไปเลยครับ590พอ
สวยมากเลยทุกคนสวยจึ้ง
สวยมากครับพี
ก่อน่ลงนะครับก่อนลงวันนี้
XL นะ XL นะทุกคน
พอละวันนี้เอา
พี่ พี่โอโอนยอดเรียบร้อยครับ
โอ้
อุ้ยขอบคุณครับ
ยขอบคุณคร
ลูกค้าใหม่นะครับจั
โอ้
ับ
ดไปแล้ว 3 ตัวนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักสุดๆนี
ครับ ฝากรีวิวด้วยนะครับผม
โอ้ยมาแล้ว
่ อ่ะมา
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ 209หรือ 29 29ครับ29ไม่ใช่209นะครับโอ้ถ้าค่าส่ง209นี่ไม่มีลูกค้าแล้วครับ
โอ้ ย รวย ตัวนี้น่ารักมากคนสีครีมด้วยนะสีครีมคือหายากสุด
ตัวนี้ใครรับผมเปิดประมูลที่200 อ่ะ
โอ้โห
ใส่ชื่อตามด้วยพารามาเลย
มาเล ยมาเลย
เปิดประมูลที่200อ่ะ มาเลยมาเลยอ่ะ
โอ้โห พี่สุดๆพลาเนี้ย บิดข้างล่าง20นะทุกคนหรือมากกว่านั้นครับทุกคน
เพราะว่ามันจะหมดเวลาละ อ่ะ299ครับ 3
โอ้โห มาแล้ว299
มาครับผมพี่ พัดพี่มนต์ครับผม
299 ตอนนี้อยู่299 นะ
โอ้โหพี่พลานี้ เจ็บจี๊ดบอกเลยเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ดเลย 299พี่แทน9ไหมล่ะ
เริ่มนับดีกว่า
นับเลย10ครับ
9ครับ
8ครับใจใจเลยจะลงแล้ว 5ครับ
7 6 ครับ 4ครับ
3ครับ
2ครับ
1ครับ0 อ่ะพี่ใจใจไปเลยพี่อ่ะ
0 ครับ โหพี่โหโคตรคุ้ม
มาแล้วครับ390ครับ
พี่ปายครับพี่ปาย390มาแล้ว
409ครับ409พี่จุ๋มครับ409นับ10ครับ
นับ9ครับ
8 ครับ
นับ 7
6ครับ
นับ5 นับ 3
4 ครับ 2 ครับ
นับ 1
409พี่จุ๋มแคปแล้วกด1เลยครับผม
โอ้โหพี่คุ้มมาก
พี่โตบอกว่าโอนมา600เหลือเท่าไหร่ให้ติ๊บน้องมดนะ
โอ้
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ยขอบคุณคร
บขอบคุณแทนน้องมดด้วยครับพี่โ
ับ
ับ
ต
409พี่จุ๋มแคปกด1เลยครับ
เรียบร้อยโหคุ้มมากพี่
เรียบร้อยครับผม
พี่จุ๋มบอกว่ากะจะมาใส่เล่นๆได้เฉย
พารามาก่อนเลขหนึ่งเราไปกันต่อนะครับผม
เรียบร้อยขอบคุณมากครับมาพี่แทนขอตัวสุดท้ายมาพอละวันนี้
ท้ายสุดสุดท้าย
ไม่ไหวละ เริ่มเพลียเพลีย อ่ะ อุ๊ยลืมให้พี่จุ๋ม อ่ะพี่จุ๋มครับพี่จุ๋ม เอาพี่จุ๋มแคปไปดิ อะไรวะ อ่ะพี่แทนขอตัวสุดท้ายมาพอแล้ว
เดี๋ยวหาให้ก่อนเอาแบบสุดท้ายขอเด็ดๆได้ไหม สุดท้ายขอเด็ดๆได้ไหม
มันได้ยอดไหมเนี่ยวันนี้ ถึงไหม
ยอดโอเค
ถึงเท่านี้ไหม เช็คให้หน่อยวะ เช็คให้หน่อยป่ะหนึ่ง จะได้แบบพอดี จ่ายค่าของ
ถึง
ถึงไหม อ่ะทุกคนตัวสุดท้ายแล้วครับถึงอุ้ยสวยมาก สวยมากจริงๆ
สวยจึ้งเลย
เริ่มเบลอแล้วครับเริ่มเบลอแล้ว
พี่จุ๋มใส่กระตัง
อ่ะตัวสุดท้ายทุกคนใครรับตัวนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ <laughs> ใช้คำว่ารับตัวนี้ให้หน่อยเลยนะ ตัวนี้ไซส์ M ครับ
เราเกี่ยวไม่คิดดีกว่า
ML โอ้ยสวยมากแพน
จัด
สวยมาก อุ้ยฝนมาว่ะ อ่ะตัวนี้ใครรับพอเอาไปเลย690ตัวสุดท้ายแล้ว ML พี่ จบเลย ML
น่ารักมาก
ปิดไลฟ์วันนี้เลยครับแต่สวยมากจริงๆนะตัวนี้สวยมาก
จึ้งเลย
ถ้าสมมุติว่ามันแบบใหญ่กว่านี้ผมเอาไว้นะ
เก่าส่งคืนทุกคนตัวนี้
690พี่จบเลยปิดเลยครับ
สุดครับปิดจ็อบ
อยากได้ซิปหน้าตัวใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวผมหาให้นะเดี๋ยวผมให้
ได้ครับผมได้
ใครรับตัวนี้เอาไปเลยพี่690ปิดจบเลย
พิมพ์ชื่อดำมาด้วยปลาร้าได้เลยนะครับ
ใส่ชื่อตามด้วยพารามาได้เลยครับ
ใส่ได้ครับแม่ใส่ได้ครับ
อุ้ยตัวนี้สวยมากเฮ้ยลมแรงมาก
แรงภาพเปลี่ยนหมดเลย
เฮ้ย
ไปเก็บภาพไป มึงอันนี้ด้วยข้างหลังอ่ะประตูมันไหล ตัวนี้สวยมาก
พายุเข้าหนึ่ง
พายุเข้าอ่ะ ตัวนี้สวยตัวนี้สวยครับสวยจริงๆเอาไปเลยครับ690นะให้ส่งฟรีด้วย สวยมากสวยมากซื้อไปให้ลูกให้หลานได้เลยตัวนี้ เสียงแทรกดังมากค่ะฝนตกครับฝนตก โอ้โห เอาไปเก็บเสื้อผ้าข้างหลัง
แป๊บนึงแป๊บนะ
มดใส่ได้ไหมตัวนี้มดใส่ได้ไหมเนาะมดอาบน้ำอยู่ ได้ไหมแทนคิดว่ามดใส่ได้ไหมแต่ตัวนี้สวยมาก
ใหญ่ไปนิดนึง
ใหญ่ไปนิดหนึ่งครับตัวนี้มดน่าจะใหญ่ไปนิดหนึ่งครับ
ไปสั่งเลย
ขายดีทำไมลงเร็วพี่ครับฝนตกแรงมาก
ฝนตกครับพี่
ผมต้องไปดูกิจการข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวไปเก็บของเก็บอะไรด้วย
เปิดที
แท้ไปฝากเก็บก่อนนะฝากเก็บฝากอะไรก่อนนะ
ได้
ตอนนี้ใครรับนะครับ690นะครับพี่ L ใส่ได้ครับ M ใส่ได้ ML ใส่ได้นะ สวยมาก มีสีดำบ้างไหมคะมีครับมีครับ
มี
เสีย ตาล่ะพี่ตะตัวนี้ใส่ได้ไหมพี่ตะ
ใส่ได้
พี่ตะได้ครับตัวนี้พี่ตะได้ ตัวนี้ใหม่มากเลยนะ ตัวสุดท้ายมีแล้วก็มีคนขอมีซิปตัวใหญ่หนึ่งตัว นี่สีดำอ่ะเขาขอสีดำ
ได้นี่ขอจี้เลย
ตัวนี้มีคนรับยัง
ยังเลย รอบที่แล้วได้มา2ตัวผ้าดีทุกตัวเลยขอบคุณมากครับตาจะเอาไหม ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้สวยมากจริงๆ
แนะนำเลย
สวยมาก ตัวนี้สวยมากเลย ถ้าขอตัวเล็กกว่านี้เนาะ มันจะพอดีมากมีใครรับไหม พารา690ครับตัวนี้เอาไปเลยครับ690 รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับเอาไปเลยครับ690
เราเลย
เซ็นเตอร์กลางคอหนาปักมีแถบ three tone ครับทุกคนใหม่มากเก่าส่งคืน
เก่าส่งคืนได้เลยนะครับเก่าส่งคืนได้เลยตัวนี้สวยมากจริงๆคุ้มมาก 690 690ครับเบลอละ
ใช่
เบลอ
เริ่มพ่อค้าเริ่มเบลอแล้วทุกคน
เบลอว่ารักแถบแล้ว อ่ะลดให้เอาไป
อ่ะ